สะใภ้อีสานพาลุยจ้า มื้อนี้คลิปนี้สิพาไปหาเห็ดดินนะจ้าเนาะกับเห็ดระโงกนะจ้า ตามมาเลยจ้า ขึ้นภูนำกันจ้า
อิ๊วเฮ้ยเห็ดละโงก วัด เห็นอยู่บ่นี่ ไข่ละโงกพี่นะดอกมันพี่พี่พี่น้อง นี่ นี่พี่ ดอกละโงกไข่ละโงกพุ่นนะ ขึ้นกระดอกนึง เห็นแล้วเห็นแล้วบัดนี้ แหกมานแหกมานบัดนี้ดอกแรกของกระตา เก็บนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเห็ดละโงกเหลือง มือแรกแหกมาน โอ้ย แรกแหกมาน ใส่กระตาดอกแรกแหกมาน ดอกแรกแหกมานเด้อมันมานเด้อบนนี้เดี๋ยวเต็มกระตาเด้อ เดี๋ยวเต็มกระตาเด้อมื้อนี้พุดอก อื้อนี่เด้ ไข่มันพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะ หมูนี่เดี๋ยวจักดอกเด้อสามสี่ห้าหก หกดอก กำลังจะขึ้นแต่ขี้ดิน แตกมุยุมุเยะอยู่ เจ็ด แปด เบิดแล้วก็ เก้า โอ้ได้สิบดอกพอดี สิบดอกนี่ มันมันพี่ดอกมานี่ ละโงกละโงก ละโงกเหลืองอีกแล้วจ้านี่ กำลังหมุนขี้ดินขึ้นมา เกลือขี้ดินออกดอกค่ะแท้ โอ้ยถือหากไหม บ่เท่านี้บ่ คืออยู่ดอกเดียว ห้อยเขาเคลียร์เอาเบิดบ่นี่ มันเหลือเขาเอาบ่จากเนาะกำลังขึ้นน้ำหลัง ดี ล่ามออกมาพี่เนาะ ไปมองละสองดอกสามดอก ล่าม ออกห่างๆ
อิ๊วเห็ดรังแหล่จะดอกใหญ่ๆงามๆซะเบิ่งแหน่ ดอกใหญ่ๆแข็งๆจ้ะอ่อนซ้อนเด้
พี่น้องมาเบิ่ง เห็นพ่อหมู่เฮ็ดหลังแหลนี่แต่ดอกงามๆมึงเด้อมึงเด้อ มึงเด้อ พี่น้อง เห็นบ่ เห็นอยู่บ่ อีล่ามมาพี่พี่ แต่ดอกงามๆพี่น้อง เห็นไหม เก็บบาดนี้ เก็บบาดนี้พี่น้องแหน่แต่ดอกงามๆ อืม ดอกใหญ่ๆค่ะอ้วนๆซะ ดอกใหญ่ๆค่ะอ้วนๆ เด้อ ดอกเดียว ดอกงาม เห็นอีกแล้วจ้าเบิ่งแหน่ดอกงามๆซะ เห็ดหลังแล อ้อเห็ดไข่ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกงามงามซะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ
จุ่มเห็ดไข่เลย เห็ดไข่เขียว เห็ดหน้าแหละ ดอกหน่อยดอกใหญ่ ปุ๊บ หย่อนแสงนี่บ่ โอ้ยเอาอยู่ติเอาดอกโอ้ยเห็ดออกหลายมีเหลือกอุ้ยขาเห็ดตัวนี้ เห็ดหลังแหล่ดอกหนา แบบดอกหนาดอกใหญ่เล่น ขาใหญ่ๆนะคุณนะ คุณขา มีดอกแบบ แบบหนาแบบบางนะ เห็ด แบบดอกหนากับขาดุนพี่นั่นเลย ใหญ่พี่ลึก เห็นบ่ งามแท้คุณ โอ้ หลังแหล่หมูนะ หันแบบดอกบางเลยอัน หลังแหล่ดอกบาง คุณนะ วันขึ้นขี้ดินอยู่ก็มี เห็นบ่ เอ้ย เอามาดอกน้อยๆ ดอกน้อยๆเต็มเนาะ เห็ดหลังแหล่หมูน้อยนึงก็บ่น้อยปานใดดอกหมูใหญ่ หลายดอกนี่ สีเห็ดให้มันงามๆมึงแน่พี่น้อง แต่ดอกพอดีสดแสบด้วยเนี่ย ไปแกง สดแสบๆสดหอนๆมึงแน่คุณนะ หมูนี่ก็สิเต็มกระตาแล้วได้นี่ เข้ามาอีกคุณนะ ดู ดู หมูเดียวสิเต็มกระตาหยอดนี่นี่พี่น้องเอ้ยอันซ่อนเฮ็ดเด้ เก็บอยู่ผู้ทั้งมุกดาหารพี่เด้อจ้า เฮ็ดปีนี้เฮ็ดออกหลายเฮ็ดออกดูพร้อมจ้ะ หลายเทื่อออกออกเทื่อละหลายพร้อม สนใจก็มาเก็บเด้อจ้ะอันซ่อนเฮ็ดเฮ็ดหลังแหละ โอ้เป็นไง ตัดตีนให้เข้าเจ้าเบิ่งพร้อม ก็เป็นเสือปีหน้าให้มันเกิดอีก โฮมนี่ พี่ลึก เฮ็ด มาดอกหน่อยเนาะ มันแบบบาง บ่แม่นแบบขาใหญ่ดอกใหญ่ เป็นแบบดอกบางๆ แล้วก็เอาคือเก่าบ่ทันเฒ่า ยังดอกนุ่มๆอยู่จ้ะ
เฮ็ดหลายเพิ่นอยากเลือกแน่เด้ สิเฒ่าแน่เพิ่นก็บ่เอา ถ้าอึดนะเฒ่าก็นี่ก็เอา พี่ทางพี่อีก ทางพี่ทางพี่ ตามมาตามมายังไม่หมด เห็ดหมู่นี้ยังไม่หมด ยังล่ามออกมา เรื่อยเรื่อยอยู่ ล่ามออกมาเรื่อยเรื่อยอยู่ ยังล่ามออกมาเรื่อยๆอยู่ค่ะ ยังบ่เบิด เก็บมา นี่ได้เก็บอีกอยู่ โอ้หมูใหญ่อีหลีอยู่ ตอนนี้ เก็บหมองเดียวสิได้ เครื่องกระตาเลยจ้ะ ยังบ่เบิด อ้าว หยาดยังบ่งกือกินนะจ๊ะ หยาดยังบ่งกือกินแล้ว เอ้า คือสิเบิดละจ้าบาทนี่ เบิดแล้วหมูนี่ หมูเดียวจ้ะไปเครื่องกระตา ไป ไปพออีกแล้วพออีกแล้วพี่น้อง เอาไว้แล้วตัวนี้ก็ได้ ดอกหนึ่งหนึ่งดอกหนึ่งหนึ่งดอกหนึ่งหนึ่ง เห็นอยู่บ่งามเด้ มาเก็บเห็ด หลังแหล่พี่น้อง เป็นหมูเป็นหมูอยู่ เก็บเห็ดดินมันมวนแนวนี่ล่ะจ้ะ ยามเห็นแล้วมันเห็นเป็นหมู นี่ดอกนี่ นี่ก็บ่พอ มาเก็บเห็ด หลังแหล่พี่น้อง เป็นหมูเป็นหมูอยู่ เก็บเห็ดดินมันมวนแนวนี่ล่ะจ้ะ ยามเห็นแล้วมันเห็นเป็นหมู นี่ดอกนี่ นี่ก็บ่พอ
ดอกน้อยๆก็มีเต็ม ทุ่มใบค่ะเอาหลอกใหม่ ดอกน้อย ดอกน้อยเอาไว้ ดอกน้อยเต็มอยู่เนาะ ขึ้นพร้อมกันแต่สิหลาย เห็ดรังแหลดอกใหญ่พี่น้อง แบบดอกหนา บ่ได้ขึ้นแต่ดินซ้ำอันนี้ นี่เห็ดรังแหลแบบดอกหนา ดอกใหญ่ๆขาแข็งๆ ดอกใหญ่มันก็มีทั้งพี่ อืม ดอกใหญ่ โอ้ยอ่อนซ่อนเด้พอแนวนี้เด้ พอแนวนี้หมู่ใหญ่ๆเด้ พอหลายๆ ใช่ไหม อุ้ย ดอกใหญ่ๆขาอ้วนๆ ต้องดูเคลียร์แน่เห็ด ดอกยังน้อยๆอยู่ แล้วเป็นกระติ่งอยู่ก็มี นะ ทุ่มไว้
จ้าผลงานมื้อนี้จ้าเก็บเห็ดดิน ก็ได้พอแกงพอนึ่งพอต้มพอกินอยู่เนาะจ้า มีแต่ดอกงามๆจ้า อย่าลืมกดติดตามไว้เด้อจ้าคลิปหน้าสิขึ้นภูเทิงจ้าสิพาไปหาเห็ดกอ จะได้บ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะจ้า คลิปหน้าสิไปหาเห็ดกอเนาะจ้ามาลุ้นกันจ้าว่าสิได้บ่ได้สำหรับมื้อนี้สะใภ้อีสานก็ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า